อะไรจ๊ะมองอะไรลูก มองอะไรอะมองใคร ฮะ ใครคะไหน ทำอะไรอะ ขนมไม่มีขายแล้วขนม ขนมหมดหรือยัง ขนมหมดยังยังไม่หมดเหรอคะเออดูอะไรเหรอคะ หนูดูอะไรข้าวตังดูอะไรลูกฮะ ข้าวตังดูอะไรดูอะไรอะ ออกมาได้ไหมนะออกมาได้ไหมหยิบออกมาเร็ว หยิบมาแล้วค่ะเร็ว หยิบฝั่งนู้นที่ลูกไปหยิบฝั่งนู้นไป หยิบฝั่งนู้นนะไป โอ้เขาทำอะไรเขาทำงานนี่ไงนี่ไงลูกดูนี่ตรงนี้หยิบตรงนี้ลูกเดินไปไหนนู่นน่ะ หยิบมาแล้วหยิบมาแล้ว หยิบมาแล้วลูกแล้วหยิบมา ไปมาให้ยายมา ยายขอ อ่า จ๋าขอ ขอเหรอคะอ่ะ ทำไงก่อนคะทำไงก่อนคะจ้าเก่งมาก จ้า อะดมเปิดดมสิคะ ไอ้ช่วยดมดมดม <laughs>